ฮัลโหล ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการต้นน้ำแสนซนครับ เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งและก็พา
คุกกี้ The Voice Kids มาด้วยค่ะ
เย้ วันนี้เราจะมาซื้อของขวัญวันปีใหม่ใน
ราคาที่ประหยัดที่สุดและเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ
สาย ถ้างั้นแล้วก็ไปดูกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
ไปดูกันว่าเราจะซื้อได้มากน้อยแค่ไหน Let's go อย่า Let's go
ไปค่ะ โอ้วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะ
อืม มันไม่ได้เยอะอยู่แล้วหรือเปล่า เอ้ย มันเยอะอยู่แล้วหรือเปล่า
อืมเนาะ
<gasps> ลูบิก โอ้ my god อยากได้ลูบิก อยากได้ของเล่น
โอ้รูบิก
สามพันห้า
ไม่พอ
ไม่มีตังค์จ้ะ
ไม่พอ
มีอยู่หนึ่งพันจ้ะ
ค่ะ
อันนี้กี่บาทเหรอคะ เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
เราจะซื้อไหม เรามีงบอยู่
ราคาส่งกี่บาทคะ เจ็ดสิบแล้ว
เขาคุยเรื่องที่เราไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ เหมือนเข็นรถเข็นเด็กอะ <laughs> เอาจริง คุกกี้เจาะหูปะ
จ่อค่ะ แว่นน่ารักจังเลย สีชมพูด้วย โอ้อะไรนะ
เอ้ยดูดีดูดีดูดีใช้ได้ อย่างเรานี่มันต้องแบบ ฟิสฟิสหรือเปล่า แบบ
นี่
Yo man what's up อืม no yeah
นะสำเพ็งเฮ่เฮ่
ซื้ออันนี้ดีกว่า
อุ้ยหนูเคยเล่นตอนเด็กๆด้วยนะ
รู้จักกันไหมทุกคน มันสนุกมากๆเลยนะ
ค่ะ
เราต้องไปหาแบบที่โล่งๆเล่นอะ
ใช่ แล้วมันจะปุ้งสวยมาก
และเนี่ย ก็คืออยากได้แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีที่มืด
อันอันนี้กี่บาทคะ ในแพ็คนี่มีกี่ชิ้นคะ
ๆ อืม กี่บาทนะ
ตกชิ้นละสี่บาทค่ะ
โอเคปะกี่บาทนะ
แปดสิบบาท มียี่สิบชิ้นในแพ็คค่ะ
อืม โอเค ซื้อเลย
ซื้อเลยใช่ไหมคะ
ซื้อเลย อยากเล่นดูออก
ค่ะ
แบ่งกันคนละสิบ ซื้อค่ะ
ชิ้นหนึ่งค่ะ
แปดสิบบาท อ๋อไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันนี้กี่บาทคะ ร้อย มีกี่ชิ้นคะ
อืม คุ้มไหม
สิบบาทกว่าๆใช่ไหมคะ เออค่ะ เออค่าส่งเหรอคะ
ซื้อปะ ไม่ซื้อหรอ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไป
อุ้ยแว่น
เอ้ยขอโทษค่ะ
น่ารักมากเลย
เอ้ย มีแว่นแสนซนเหมือนเราเลย คล้ายๆกันเลย ตืดดดด
อันนี้กี่บาทคะ
เท่ดีเนาะ
เลยจ้าสองอันร้อย
สองอันร้อยสองร้อยห้าสิบบาท
สองอันร้อย
จ้ะบนกล่องก็แปดสิบข้างล่างราคาเดียวกันค่ะ
อืม
เอาไหม เอาไหม เราต้อง เราต้องอันนี้แล้วแหละ เหลืองแดงน่ะ
ได้ค่ะ
อยากลองใส่สีแดงบ้างอะ Thank you
โอ้นี่ก็เลี้ยงไว้หมดเลย
<laughs>
ว้าว
เฮ้ย แต่สีแดงๆจริง
Yellow Team ค่ะ
แดงแบบ
โอ้สีเหลือง
เลือดเลยอะ แดงจริงอันเนี้ย
ค่ะ แดงมาก สีแดงแรงฤทธิ์ หกสิบห้าคนค่ะ ขอครึ่งหนึ่งสามสองก็ได้
ตอนนี้นะคะคือเราซื้อของมาเยอะมากๆ
ค่ะ
มันก็มีราคาถูกบ้างแพงบ้างก็ต้อง
ใช่ค่ะต้องพิจารณาหน่อยค่ะ
ใช่ต้องใช้สมองอันน้อยนิดของเราพิจารณาในวันที่อากาศร้อนมากๆ
ใช่ค่ะ
ร้อนขนาดนี้ต้องต้อง
สปอนเซอร์เข้าแล้วนะคะ
เออแล้วนี่ก็ไหลพีเราต้องเข้าแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเราก็ไปดูกันว่าเราซื้ออะไรมาบ้างไปกันเลย
ค่ะไปด้วยค่ะ
มาแล้วครับกับของที่เราซื้อมาทั้งหมดเยอะมากๆเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่ามันคุ้มคุ้มกับเงิน
ค่ะคุ้มค่ากับราคาและเงินที่เราเสียไปมากเลยค่ะ
ใช่ ถ้างั้นไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างอย่างแรก
อย่างแรกเลยนะคะ เราจะมาพูดถึงแว่นคริสต์มาสค่ะ สามารถใส่ได้ทั้งแก๊งและแนวแนวไปทั้งงานได้เลยค่ะ
ฟิเฟียส
ในราคาแค่เพียง ยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ
อืม
เรามาใส่กันค่ะพี่
เราลองมาใส่ทำไมมันมืดๆอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้นน้ำ
หืม
ลืมเอากระดาษออกหรือเปล่าคะ
อ๋อ
เออพี่ต้นน้ำไหวไหมคะ
เออว่ะ อืมน่าจะไม่ได้กินยา <laughs> ไปต่อครับ
ต่อมาค่ะ เราจะมาพูดถึงแว่นที่ขาดไม่ได้และต้องพูดถึงไม่ได้ค่ะ
แว่น
คือแว่นแนวๆอย่างนี้ค่ะ จ๊าบและคูลมากเห็นไหมคะ พลาดไม่ได้จริงๆค่ะ
เฟี้ยวเฟี้ยวสุดเฟี้ยวสุดในสามโลกเลยครับผม
ค่ะ
อันนี้กี่บาทคะ
สองชิ้นราคาร้อยบาทเท่านั้นค่ะ สุดยอดค่ะ
สุดยอดชิ้นหนึ่งราคาตกหกสิบบาทนะคะแต่ว่าเขาเห็นเราซื้อสามชิ้นก็เลยให้อีกอันหนึ่งเป็นห้าสิบบาทเลย
ค่ะ
เพราะว่าเราน่ารักแหละดูออก
ใช่ค่ะ
แม่เป็นคนน่ารักนี่มัน <laughs> จะอวยตัวเองเยอะเกินไปนะ
ต่อมาค่ะ
มาต่อไปก็เป็น
เราจะมาพูดถึงอันนี้ค่ะ
อ๋ออันนี้
คือด้วยความที่เราอาจจะน่ารักด้วยมั้งคะ
ใช่
เขาเลยแอบให้ฟรีเรามาค่ะ
เราไม่ได้มังค่ะเราน่ารักอยู่แล้ว
ค่ะแน่นอน ต่อมาค่ะ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ถือว่าคุ้มค่าที่สุดค่ะ คือกิฟต์และที่คาดผมต่างๆค่ะ
ที่คาดเออ
สิบสอง ชิ้นตกชิ้นละ สิบ บาทเท่านั้นค่ะ คือถูกมากเลยค่ะ
ใช่มียางมัดผมมีกิ๊บต่างๆ
ราคาแค่ สิบ บาทคือถูกที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาเลยค่ะ สุดยอดค่ะ
ก็ เขาให้ซื้อเป็นโหลเนาะถึงจะได้ราคาสิบบาทเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็เป็นร้อยยี่สิบบาท
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อันนี้คืออันที่นำเสนอมากๆของเล่นค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือวิธีการเล่นใช่ไหม คือเราต้องดีดเจ้าตัวนี้ค่ะ ขึ้นไปบนฟ้าปึ้ง แล้วมันก็จะหมุนลงมาเป็นสีสันสดใสต่างๆค่ะ
อืมถ้านึกภาพไม่ออก
ค่ะ อันนี้ก็คือมีมี สี่สิบ ชิ้นในราคา แปดสิบบาทค่ะ
คุ้มมากๆ
คุ้มมากค่ะ
ชอบสุดๆ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เป็น ผ้าปิดปาก
หน้ากาก ค่ะ
สำหรับพระภิกษุสงฆ์เราจะเอาไปถวายท่านตอนวันปีใหม่เนาะเป็นการทำบุญค่ะ
Okay.
ค่ะ
อันละ
สิบห้า บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้รวมกันก็เป็นหกร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ คือถูกมากๆจริงๆค่ะ
แล้วคุณแม่ให้เงินให้งบมา หนึ่งพัน บาท เหลือตังค์อยู่สามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ คือ สุดยอดค่ะ
สุดนะ สุดเลยอะของเยอะมากนะ แต่ก็นะก็ก็น่ารักอะก็ก็เป็นคนเก่งอะบริหารเงินเก่ง <laughs> ก็ไม่ได้อยากจะโม้หรอกนะ
ค่ะ
เดี๋ยวต้นน้ำขอพาคุกกี้ไปทานขนมก่อน เพราะว่าตังเหลือแบบอื้อหืออยากเปย์อีกอะอยากเปย์เออไม่อยากจะอวดถ้าฉะนั้นวันนี้ต้นน้ำขอลาไปก่อนนะคะ
เยอะมากเลยค่ะไม่อยากจะอวด ค่ะ บ๊ายบาย
ต้องรอติดตามว่าต้นน้ำจะไปโซนที่ไหนต่อ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ